เรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อา
การดูแลโรงเรียนการสอนก็ยังตอนนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะยัง
อือฮึ
ก็เป็น plan ที่จะทำต่อไปอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับโรงเรียนสอนเดินแบบ
ก็ตอนนี้เราตอนนี้ช่วงนี้กำลังทำเกี่ยวกับหมวกอะค่ะค่ะแล้วก็
อ๋อตอนนี้ทำหมวกอยู่
อ๋อเน้นที่หมวกก่อน
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่เลยนะครับ
เป็นไงฮะหมวก
ค่ะหมวก ก็คืออย่างนี้
ครับ
โรงเรียนที่พูดถึงเนี่ย
ครับ
เป็นอดีตมาละ
อ๋อฮะฮะ
4-5 ปี
ค่ะ
อ่า
3-4 ปีที่แล้วที่ยุ้ย
ครับอืม
ครับ
เคยทำนะคะก็
อืม
มีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาเรียนเยอะทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ลูกศิษย์เหล่านั้นน่ะก็ไปทำมาหากินในสายอาชีพเรียบร้อยละ
อืม ครับ ครับ
ยุ้ยก็กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้างออกมาทำงานข้างนอกบ้างแล้วแต่โอกาสอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยหลังจากที่ยุ้ยมาอยู่ที่บ้านกับพี่เนี่ย
อืม ฮะ ครับ
ครับ
พี่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
ฮะ
ก็คือให้ยุ้ยกินยาให้
อืม
ไม่คิดอะไรเยอะคือให้ปล่อยวางโล่งๆสบายๆเพื่อจะดูแลรูปร่าง
อืม ครับ
body ของยุ้ยใหม่
อืมอ๋อใช่ฮะ
แล้วก็มี plan กันว่าให้ยุ้ยแข็งแรงดีขึ้น
อ่า
คือดีขึ้นในเรื่องของภาพลักษณ์ก่อน
ภาพลักษณ์ครับผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดโรงเรียนให้ใหม่
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยุ้ยเปิดกับใครอันนั้นคือยังไม่ได้อยู่
อืม อ๋อจบไปแล้ว
ครับ
นะฮะ
ในการดูแล
ผม
ครับผม
ของพี่อันนั้นพี่ไม่ทราบเท่าไหร่
อืมอืม
แต่ว่า plan ของพี่ก็คือจะเปิดย่านฝั่งธนเนี่ยค่ะ
อื
อ๋อครับผม
ฮะแต่ว่า
ม
นะฮะ
ก่อนที่จะเปิดโรงเรียนเนี่ยชีวิตคนหนึ่งคนมันต้องกินต้องใช้
ครับ
ใช
อ่าใช่ฮะ
จะต้องดูแลตัวเองบ้างจะ
่
เออ
ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องบ้างเท่า
ครับ
ใช่
ที่ยุ้ยเขาจะคิดไปถึงอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ยังมีภาระที่เราต้อง
อืม
ฮะ
ใช่ไหม
ก็เลยลงทุนทำหมวก
อ่าฮะ
ยี่ห้อของเขา
อ๋อยี่
ชื่อว่า
ชื่อยุ้ยโมเดล by รจนา
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งตรงเนี้ย
ฮะ
หมวกของเขาเนี่ยก็ขายทางช่องทาง IG
ครับ
ครับ
Facebook
อืม
อืม
แฟนเพจอะไรของเขาเพราะว่ายุ้ยเนี่ยจะมีกลุ่ม
อืม
แฟนคลับ
แฟนตามอยู่แล้วนะเออแฟน
ครับผม
แฟนคลับเขากลุ่มหนึ่งที่ติดตามข่าวสารยุ้ย
นางแบบอยู่แล้วนะฮะ อ๋อครับผม
ก็จะซื้อบางคนซื้อไปใช้บางคนซื้อเพราะชอบอยาก
อืม อืม ครับ
ครับ
ได้จากยุ้ยอยาก
อืม
แฟนคลับ
ให้มีลายเซ็นโน่นนี่
อ
งี้
นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
ืมนะฮะ
อืม
มันก็
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีกับเรื่องธุรกิจหมวก
เออ อ๋อครับผมนะฮะ
ของยุ้ย
ครับผม
มันก็เลยเป็นเขาเรียกว่ามันก็มีกระแสออกมานะพี่มาดามนะว่ามันก็มีอย่างช่วงสัปดาห์ก่อนนะที่หลายคนทราบเรื่องของเรื่องเงินเรื่องอะไรอีกหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้หลายคนก็จะมองเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรื่องนั้นหลังจากที่นักข่าวกลุ่มนั้นเขาไปออกรายการ
ครับ อือฮึ
ออกสื่อต่างๆก็ตัวพี่เป็นจำเลยสังคม
อ่าฮะ
แต่ณวันนี้เราได้เคลียร์กันชัดเจนแล้วเพราะว่า
อืม
วันที่ 21 มิถุนาที่พี่ชายยุ้ยกับตัวพี่เนี่ย
ครับ อืม
รับยุ้ยไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
ที่เขารักษาโรคนี้อยู่
อ่าฮะ ครับ
ยุ้ยก็ได้มอบเงินทั้งหมด
ครับ
ที่อยู่ในกระเป๋าตัวเองเนี่ย 30,000 กว่าบาทให้กับพี่ชายเขาไป
อือฮึ อืม
ให้กับพี่ชายเขาไปแต่ว่าวันที่นักข่าวเนี่ยไปตีเยี่ยมยุ้ยที่โรงพยาบาล
ครับ อ่าฮะอ่า
ครับ
ยุ้ยก็ได้พูดแบบนี้แหละแต่เขามาพลิกไงคะพลิกเพราะว่าเขาอะมีปัญหากับพี่อยู่
ครับ อืม อืม
เขามีปัญหากับพี่อยู่เพราะว่าเมื่อเดือนเมษาที่ยุ้ยก้าวเขามันพักที่บ้านพี่เนี่ย
ครับ
เขาเนี่ยเป็นคนมาบอกพี่กับยุ้ยเองว่าไม่มีใครดูแลยุ้ยแล้วไม่มีใครเอา
อ่าฮะ เราอันนั้นเราได้ยินกระแสข่าวอยู่ตอนนั้น
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วยุ้ยฉันไม่เอาเธอแล้วเพราะว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาดูแล
อ่าฮะ อ่า ครับ
ฉันไม่ดูแลเพราะว่าอะไรเพราะว่ายุ้ยเนี่ยโปรโมทหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กให้เขาเนี่ยหมดแล้ว
อ่าใช่อ่าพ็อกเก็ตบุ๊กหมดแล้วใช่ครับ
เขาก็เลยไม่มีอะไรกับยุ้ยแล้ว
อือฮึ
ทีนี้เขาอะมาฝากไว้กับพี่
อืม
ฝากไว้ก่อนช่วงหนึ่งเหมือืนเอาตุ๊กตาตัวหนึ่งมาฝากไว้ที่บ้านด้วยนะอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งจะมารับตุ๊กตากลับ
อ ม ฮะ อืม
ตุ๊กตาเสือกพูดได้ไม่ไป
อ่าอ่า
ตุ๊กตาไม่ไป
ไม่ไปแล้วคืออยู่ที่นี่มีความสุข
ยุ้ยก็ไม่ไป ยุ้ยก็บอกว่าการที่อยู่ที่บ้านพี่เนี่ยเหมือนอยู่เป็นครอบครัวมีอะไรได้ดูแลกันอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เขาอยู่ก่อนหน้านี้ยุ้ยอยู่คนเดียวห้องเช่าอยู่คนเดียว
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ อืม อ๋อ ฮะ
การดูแลของเขาก็คือมีงานแล้วก็มารับ ไปทำงานทำงานเสร็จก็มาส่ง
อ่าไปทำงานแค่นั้น ก็เออเลยก็อยู่คนเดียวต่ออีก
แต่ยุ้ยใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วก็กินยาบ้างไม่กินบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่าก็เครียดอีกก็
เพราะฉะนั้นกลับมา
ถูกค่ะ
กลับอีก
อยู่กับพี่เกดสบายใจ
ค่ะ
อืม
กว่ามีความสุข
พอมาอยู่กับเรา
เพราะฉะนั้น
มากกว่า
เนี่ยเราดูแลได้ครบตั้งแต่เช้ายันนอนยันตื่นมาอีกวันหนึ่งจะตื่นไม่ตื่นเราก็สามารถดูได้อย่างเงี้ย
อืม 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 ครับผมอ่าฮะ อ๋อโอเค นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือประเด็นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหลายๆคนยังคงติดอยู่นะเพราะว่าในเรื่องของเงินเรื่องของ
ค่ะ
งานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่า
ครับ
ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างตรงนี้เองเนี่ยก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ค่ะเคลียร์แล้ว
ทางคุณยุ้ยเองเนี่ยก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะอยู่กับทางมาดามแล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ดูแลกันต่อไปคือเหมือนคุณแม่เนาะพี่ยุ้ย
อือ
เป็นคุณ
<laughs> นะฮะ
ดุกว่าแม่
แม่
ก็ช่วยกัน
ด้วยซ้ำ
ดุอะครับ
ต่อไป
ดุ
นะฮะ
พี่
กว่า
คือก็แบบ
ยุ้ยพี่เกดดุไหม
พี่ไม่รู้จะใช้คำว่าไงดีเพราะว่าเขาแบบเป็นทั้งแม่ทั้งเพื่อนทั้งพี่สาว
อืม
และนอกจากนั้นก็คือแบบว่าเรื่องการอาการของพี่ยุ้ยเนี่ยเขาจะเข้าใจทั้งหมดเลยเขาจะรู้เขาจะไปแบบปรึกษาคุณหมอเวลามีนัดกับคุณหมอเนี่ยเขาจะถามเขาจะอะไรคือเขาใส่ใจอ่ะเออเขาเหมือนกับครอบครัวเหมือน
ครับ เข้าใจอ่าฮะ อ๋อครับ อือฮึ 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 ครับ
มากกว่าแบบผู้จัดการอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบพี่ยุ้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเออนะคือไม่มีใครทำอย่างนี้กับเราอ่ะคือพยายามเข้าใจแล้วรู้เรื่องแล้วรักษาแล้วยังไงยังไงคือติดตามเรา
อื ม ครับ อ๋อทำยังไงต่ออะไรแบบนี้
นอกจากที่จะเป็นเรื่องงานหรือเรื่อง
ครับ
ชีวิตปกติอะไร
อืม
อืม
เงี้ยค่ะคือเขาใส่ใจมากแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องหมวกนะคะ
อืม <laughs> เรื่องหมวกครับผม
ค่ะไม่คือเขาจะทำให้เป็นตัวอย่างไงคะต่อไปยุ้ยได้ทำเองได้คือ
อ๋อครับ อืม
เขาเหมือนกับที่ปรึกษาของเราด้วยว่าเออเพราะว่าเขามีประสบการณ์
ครับ อะฮะอ๋อ
ที่ประสบการณ์มากกว่าเราเขาจะแนะนำเออต้องอย่างนี้อย่างนี้ค่ะก็เราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยธุรกิจด้านนี้ค่ะ
ครับผม อานะฮะ แต่มาถึงวันนี้เองเนี่ยพี่ยุ้ยมีการเปลี่ยนแปลงนะ
อืม
อืม
รู้สึกว่ามีความสดใสมาดามรู้สึกสดใสขึ้นนะฮะสวยขึ้น
สดใสขึ้นสวยขึ้นค่ะอือฮึ
พูดเก่งขึ้นและเข้าใจอะไรมากขึ้นด้วย
อ๋อ
ใช่
อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะทำธุรกิจและที่สำคัญนะฮะใครที่ต้องการที่จะเป็นนายแบบนางแบบ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยรออีกสักพักหนึ่ง
อืม
นะฮะทุกอย่างพร้อมนะครับ
พักหนึ่งค่ะ
ครับ
เวทีหรือว่าโรงเรียนที่คุณจะได้ความรู้จาก
ครับ
อดีตนางแบบโลกนะฮะ รอคุณผู้ชมอยู่แน่นอนนะ
ค่ะ
ครับผม
ฮะใครที่เขาเรียกว่าช่วงนี้เตรียมตัวได้เลยนะมาดามนะพี่ยุ้ยนะ
อ่า
ค่ะค่ะ
เตรียมตัวไว้
ฮะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเมื่อพี่ยุ้ยพร้อม สอนแน่นอน
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็รอติดตามกับเรื่องนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายนะฮะ
อืมครับผม
ค่ะ
หลายคนที่ติดตามผลงานติดตามชีวิตของพี่ยุ้ยอยู่นะครับอยากจะให้พี่ยุ้ยแนะนำเรื่องหนึ่งดีกว่าเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับผม
สิ่งที่มันผ่านไปแล้วอะมาดามนะฮะ
อ๋อสิ่งที่ก้าวพลาด
บทเรียนเนาะ
สิ่งที่ก้าวพลาดอะไรบท
อ๋อบท
ค่ะ
เอาบทเรียน
เรียนกับ
เรียน
ของเรา
เยาวชนกับทุกๆคนรุ่นใหม่ดีกว่าครับพี่ยุ้ยสิ่งต่างๆเหล่านั้น
ครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วพี่ยุ้ยก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีโอกาสดีๆกว่าหลายคนนะคะเพราะว่าพี่ยุ้ย การศึกษาก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่คือ พี่ยุ้ยเป็นสามารถเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนได้
ครับ
ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสเนี่ยให้รักตัวเองให้ดูแลตัวเองแล้วก็ คือสิ่งที่ไม่ดีนะคะจะเป็นยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์หรืออะไรก็ได้นะคะ คือถ้าเกิดยังไม่เคยลองอย่าไปลองเลยนะคะคือมันจะทำให้เสียอนาคตนะคะ แล้วก็คือถ้าเรามีโอกาสก็ไขว่คว้าไว้แล้วก็ เราต้องดูว่าคือถ้าคนที่ดีนะคือต้องเลือกคบนะคะเลือกคบคนดีคนไม่ดีแล้วก็ให้ห่างเพราะนั่นจะพาเราไป เจอหายนะค่ะก็ ช่วยให้ทุกคนนะคะติดตาม ผลงานของพี่ยุ้ยหรือว่าคือธุรกิจหมวกหรือว่ากับคุณมาดามนี่นะคะ พี่ยุ้ยขอบคุณมากค่ะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว คือวันนี้พี่ยุ้ยก็มีความสุขนะคะที่ทางอมรินทร์ แห่งที่นี่นะคะให้โอกาสยุ้ยกับคุณมาดามเกตมา พี่ยุ้ยก็อยากจะบอกว่ามาดามเกตก็เหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตของยุ้ยไปแล้วนะคะอยากให้มาดามพูดอะไรณตรงนี้นะคะกับยุ้ยหรือว่ากับทุกคนนะคะค่ะ
กับยุ้ยอ่ะพูดมาทุกวันละ
ครับ
<laughs> ตอนนี้พูดกับท่านผู้ชมของรายการ A-pop
เอ๊ะป๊อป
นะคะ
ครับผม
นะฮะ
ก็ หลายๆคนเนี่ย ชื่นชมชื่นชอบ
ครับ
แล้วก็มีความปลาบปลื้มในตัวยุ้ย
อืม
อืม
พี่ก็เป็นตัวแทนของทุกคนแฟนคลับที่ยังชอบยุ้ยอยู่
ครับ
ครับผม
ก็จะสัญญากับรายการแล้วก็ ท่านผู้ชมของรายการทั้งหมดว่าในฐานะเป็นพี่เนี่ยก็คนคนหนึ่งเหมือนแม่ค้าทั่วไปแต่ว่า
ครับ อืม
เรามีโอกาส
ครับ
ได้มาดูแล
อืม
อดีตนางแบบ
ครับ
ของทุกคนก็จะดูแลให้ดีตั้งแต่เช้ายันเย็น
อืม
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 ตั้งแต่ตื่นยันหลับ
ตื่นจะหลับอืม
ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้หรืออนาคตข้างหน้า
ครับ
ทั้งของยุ้ยเองและก็ของหน้าที่การงานอะไร
ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่นะคะที่อยู่ในเวลาที่พี่ดูแลอยู่พี่จะทำให้ดีที่สุดไม่อยากให้แฟนคลับยุ้ยต้องผิดหวังอีกแล้วก็คือหลายๆคนที่
อืม อืม ครับ
ชอบเขาผิดหวังหลายๆครั้ง
ครับ
อืม
ที่เห็นเขาไปเดินริมถนน
อืม
ไปเดินร่อนเร่โดยที่ไม่ได้ดูแลตัวเองมีแอลกอฮอล์อยู่ในมือบุหรี่เนี่ยซึ่งเป็นภาพที่หลายคนเนี่ยไม่ต้องการจะพบเจอไม่ต้องการจะเห็นจากยุ้ยแต่ถามว่าตรงนั้นเนี่ยเขา
ครับ อืม ฮะ อาใช่ครับ อืม ครับ
control ตัวเองไม่ได้
อืม
อืม
ก็เลยเป็นแบบนั้น
ฮะ
ครับ
แต่ณวันนี้มีพี่ยืนอยู่ข้างๆแล้วก็เดินไปด้วยกันกับเขาบางทีเขาหลุด
ครับ อืม ครับ
แต่พี่ไม่หลุดพี่สามารถดึงกลับมาได้
อืม ครับผม
ก็สัญญาว่าจะทำให้ยุ้ยรจนาเป็นคนใหม่
อืม
จากเมื่อวาน
ครับ
แล้วก็ จะปั้นยุ้ยให้กลับไปเป็นรจนาเพชรกันหาเหมือน
อืม
20 ปีที่แล้ว
อืมนะฮะ
มันอาจจะไม่ 100% นะคะเพราะว่า
ครับ
สังขารแล้วก็เวลามันเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าภาพลักษณ์และชื่อเสียงยุ้ยยังอยู่
ฮะ อืม ครับผม
พี่พยายามจะรื้อฟื้นตรงนั้นมา
นะฮะนั่นถือว่าเป็นคำสัญญานะฮะแล้วก็ทางมาดามแล้วก็ทางพี่ยุ้ยเองนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคลับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
พี่ยุ้ยรจนาเพชรกันหารแล้วก็มาดามเกตด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ นะครับหลายคนก็ให้เรียกความคิดถึงนะฮะสำหรับคุณยุ้ยรจนาเพชรกันหานะครับวันนี้เนี่ยเธอแข็งแรงขึ้นนะครับเธอรับรู้
ครับผม
เรื่องราวมากขึ้นนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเธอ
อืมครับ